มันฟูขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับฟิลเลอร์หลุมไม่ช่วยเลยค่ะ
ตอนแรกคุณพึ่งบอกว่าเมื่อก่อนไม่เคยเป็นสิวแถวกรอบหน้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงบริเวณเนี้ยไม่มี
ตอนแรกไม่มีหลุมตรงนั้น
เนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยลักษณะหลุมมันต้องเป็นแบบกลมๆเนาะมันจะเป็นแฉกเหมือนแบบฉลับอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ยาวๆ
ยาวๆ แถวนี้ก็ดูแปลกนะเนี่ย เออแต่ว่าอาจจะเป็นหลุมเดิมก็ได้ แต่คุณพึ่งบอกว่าตรงเนี้ย ยืนยันเลยไหมว่าตอนแรกไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
หลังจากนั้นนะคะคุณพึ่งไปเติมฟิลเลอร์อีก
Subcision พร้อมฟิลเลอร์
<laughs> นี่ก็สู้ชีวิตนะเนี่ย
ก็ Subcision พร้อม Dermapen แล้ว ไม่ดีขึ้นนะคะ
แล้วเราก็ไป Subcision แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์
ใช่ครับ หมอเขาบอกว่าต้องตัดพังผืดก่อนแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปถึงจะเห็นผล แต่พอทำเสร็จก็ส่องกระจก ก็เหมือนหน้าเหมือนเดิมอะค่ะ
หลังจากนั้นคือมันฟูขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับฟิลเลอร์หลุมไม่ช่วยเลยค่ะ
ศูนย์เลย
ศูนย์เลย รู้สึกทำแล้วเสียดายเงินมาก <chuckles>
เสียดายเงิน